ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ ตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาทาง Bangkok on Site ก็ได้ร่วมติดตามการนำเสนอข่าวคราวความคืบหน้า เกี่ยวกับการทดลองเปิดให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง เส้นทางลาดพร้าวสำโรงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พาคุณผู้ชมมานั่งรถไฟฟ้าจากสถานีภาวนาถึงสถานีลาดพร้าวที่เปิดให้บริการเป็นสถานีสุดท้ายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วยังเป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีน้ำเงินอีกด้วยโดยในตอนนั้นผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหลังการทดลองให้บริการกันไปได้ไม่กี่วัน สถานีแห่งนี้ก็ต้องเจอกับปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับการเดินเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสาย ที่ส่งผลกระทบต่อผู้มาใช้บริการกันอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ปัญหาที่ว่านั้นคืออะไร แล้วจะมีหนทางแก้ไขอะไรได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามในประเด็นนี้กันครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟฟ้าก็เข้ามาจอดส่งผู้โดยสารที่สถานีลาดพร้าวแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินตามผู้โดยสารคนอื่นๆลงจากชั้นชานชาลา โดยผมจะพาไปชมว่าถ้าเราจะเดินเปลี่ยนสายจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่อยู่บนสถานียกระดับตรงนี้ ไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่เป็นสถานีใต้ดิน เราจะต้องเดินไปทางไหนยังไงบ้างนะครับ ที่สถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้เนี่ย จากชั้นชานชาลาลงไปสู่ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ก็จะมีทั้งบันไดธรรมดา ลิฟต์โดยสาร แล้วก็บันไดเลื่อน ซึ่งใครสะดวกจะลงด้วยวิธีไหนก็เลือกตามที่ต้องการได้เลย โดยในวันนี้ผมจะพาลงบันไดเลื่อนกัน ซึ่งบันไดเลื่อนลงก็จะอยู่ที่บริเวณหัวสถานีฝั่งทิศใต้สุด ที่ไม่ได้ตรงกับตำแหน่งที่ขบวนรถเข้าจอด แต่จุดที่รถจอดนั้นจะตรงกับบันไดธรรมดาที่อยู่กลางสถานีพอดีตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมสังเกตว่าผู้โดยสารหลายคนไม่รู้ว่ามีบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้ พอออกจากขบวนรถก็จะเดินลงบันไดธรรมดากันเป็นส่วนใหญ่ครับ พอลงมาที่ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารแล้วก็จะเจอกับป้ายบอกทางไปสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน พร้อมลูกศรชี้ไปยังทางออกที่สาม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินตามป้ายนี้ไปนะครับ ในวันนี้ก็มีผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้าเดินทางมาลงที่สถานีนี้กันคึกคักเลยทีเดียวครับ ก่อนจะถึงทางออกเราก็ต้องแตะบัตรหรือคืนบัตรเพื่อผ่านประตูกั้นออกจากระบบก่อน โดยประตูกั้นเขต paid area ของสถานีลาดพร้าวแห่งนี้ก็จะมีอยู่ สอง จุดตามมาตรฐานสถานีทั่วไป คือทางฝั่งทิศเหนือของสถานี และทางฝั่งทิศใต้ซึ่งก็คือจุดที่เรากำลังเดินผ่านกันอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ เมื่อผ่านประตูกั้นออกมาแล้วเราก็จะเดินไปสู่ทางออก ซึ่งที่ฝั่งทิศใต้ของสถานีนี้จะมีทางออกอยู่ สอง จุด คือทางออกที่ สาม ที่เชื่อมต่อกับ Skywalk ผ่านบริเวณสี่แยกรัชดาลาดพร้าว กับทางออกที่ สี่ ที่เป็นสะพานทางเชื่อม สอง ชั้น ตรงเข้าสู่อาคารจอดแล้วจร ซึ่งทางออกทั้งสองจุดที่ว่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นประเด็นหลักที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เลย จะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยถ้าคุณผู้ชมสังเกตมาตลอด จะเห็นว่าตั้งแต่ที่เราลงจากชั้นชานชาลามา ป้ายบอกทางเดินไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทุกป้ายจะบอกให้เราเดินไปยังทางออกที่สาม แม้แต่ป้ายตรงนี้ก็ยังย้ำว่าให้ไปที่ทางออกที่สาม ซึ่งเจ้าทางออกที่สามเนี่ยจะต้องลงบันไดไปข้างล่างตามทางที่เราเห็นอยู่นี้นะครับแต่คุณผู้ชมจะสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่เดินตามๆกันมาและจะไปเปลี่ยนสายขึ้นสายสีน้ำเงินเนี่ยเขากลับไม่ได้เดินไปที่ทางออกที่สามที่ว่านี้กันเท่าไหร่ แต่จะเลือกเดินไปยังทางออกที่สี่ที่เป็นทางเชื่อมเข้าสู่อาคารจอดแล้วจรกันมากกว่า เพราะถ้าสังเกตจากป้ายข้างบนตรงนี้ เจ้าทางออกที่สี่นี้ก็เหมือนว่าจะใช้เป็นทางไปสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้เช่นกัน แต่ทำไมป้ายอื่นๆถึงไม่แนะนำให้มาทางนี้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำไมไม่เลือกเดินไปทางทางออกที่สามตามป้าย แต่กลับเลือกเดินผ่านอาคารจอดรถแห่งนี้แทน คำตอบของเราก็อยู่ตรงข้างหน้านี้นี่เองนะครับ พอเราเดินข้ามผ่านสะพานทางเชื่อมเข้ามาจนถึงอาคารจอดแล้วจร เราก็จะเจอป้ายพร้อมลูกศรบอกทางไปสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเป็นระยะระยะ พร้อมทั้งช่องทางเดินสีเหลืองสดที่เพิ่งทำใหม่กันไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทางเดินที่ว่านี้ก็จะพาเราตรงเลียบถนนในอาคารจอดรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงตรงจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะเห็นคนยืนต่อแถวเข้าคิวกันยาว ยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนแถวก็ยิ่งยาวแล้วก็หนาแน่นมากกว่านี้หลายเท่าทีนี้คุณผู้ชมก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าการจะไปสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินผ่านทางออกที่สี่นี้เนี่ยจะต้องลงลิฟต์ตรงจุดนี้นี่เอง โดยลิฟต์ที่ว่านี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว เชื่อมต่อตรงจากอาคารจอดรถที่อยู่ชั้นเดียวกันกับชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงไปสู่ชั้น บี หนึ่ง หรือโถงใต้ดินชั้นบนสุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ซึ่งคนที่ลงลิฟต์นี้มาก็จะมาโผล่ในร้านกูเม่มาร์เก็ตแล้วก็สามารถเดินออกไปยังโถงหน้าร้านเพื่อลงบันไดเลื่อนไปชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารของสายสีน้ำเงินได้เลยว่าแต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกมาทางนี้ ทั้งๆที่ต้องเสียเวลายืนต่อคิวรอลิฟต์กันยาวเหยียด แทนที่จะเดินไปผ่านทางออกที่สามตามที่ป้ายบอกทางส่วนใหญ่แนะนำ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปหาคำตอบที่ทางออกที่สามกันเลยครับ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่โถงจำหน่ายบัตรโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ที่ตอนแรกเราเดินผ่านจุดนี้ไปยังทางออกที่สี่ แต่ในคราวนี้เราจะลงบันไดไปสู่ทางออกที่สามกันบ้างนะครับ ปัญหาแรกของทางออกฝั่งนี้เลย คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าบันไดเลื่อนจะมีแค่ทางขึ้นเท่านั้น แต่ในฝั่งทางลงจะมีแค่บันไดธรรมดา แล้วก็ไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับ แต่ทางออกที่สามนี้จะต้องผ่านบันไดแบบนี้ถึงสามจุดเลย นี่ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายคนเลือกเดินไปลงลิฟต์แทน เพราะรู้สึกว่าไม่สะดวกนั่นเอง ในขณะที่อีกหนึ่งเหตุผลก็คือ เรื่องของระยะทางที่ต้องเดินตามแนวบันไดวกกลับไปกลับมา แล้วไปเดินต่อบนทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์กที่เลาะตามแนวถนนไปจนถึงแยกรัชดาลาดพร้าว อ้อมไกลกว่าเดินตรงเข้าอาคารจอดรถตรงทางออกที่สี่ที่เราไปกันตอนแรกถึงสองร้อยเมตรเลยทีเดียว ปัจจัยเหล่านี้รวมๆกันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจป้ายประชาสัมพันธ์ให้ใช้ทางออกที่สาม แต่เลือกไปใช้ลิฟต์ในทางออกที่สี่ ที่สะดวกสบายกว่านั่นเองครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นชั้นลอยที่อยู่เหนือระดับพื้นดินขึ้นมาชั้นหนึ่ง ซึ่งที่ทางด้านขวามือของเราก็จะมีทางเชื่อมไปสู่ชั้นสองของอาคารจอดแล้วจร ซึ่งก็สามารถใช้เป็นทางเดินไปลงลิฟต์ได้เช่นกัน แต่ในเมื่อเราสามารถขึ้นลงลิฟต์เชื่อมกับชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารตรงๆได้ ทางเชื่อมที่ชั้นนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ ยกเว้นคนที่จอดรถที่อาคารจอดแล้วจรที่ชั้นนี้พอดี แล้วต้องการเดินข้ามมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ และพอมาถึงตรงนี้เราก็จะเจอกับทางออกที่สาม ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองที่เราต้องเดินลงบันไดธรรมดา เพราะบันไดเลื่อนมีเฉพาะขาขึ้นเท่านั้นเช่นเดิมครับ มองไปทางด้านขวามือเราจะเห็นอาคารอเนกประสงค์ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ที่เมื่อก่อนเคยใช้เป็นห้องให้เช่าจัดประชุมสัมมนา แล้วก็มีร้านอาหารแบบฟู้ดคอร์ทเล็กๆ แต่ตอนนี้เหมือนจะปิดอยู่ชั่วคราว ซึ่งการที่มีอาคารนี้ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้แนวสกายวอล์กเชื่อมสถานีสายสีเหลืองกับสายสีน้ำเงิน ต้องสร้างอ้อมออกมาไม่สามารถตัดตรงไปได้ครับ พอมาถึงสกายวอล์กตรงช่วงนี้จะเห็นว่าแนวทางเดินไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเรียบเสมอกันด้วยนะครับ แต่จะเป็นทางตรงสลับกับทางลาดขึ้นไปทีละนิด ที่ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าช่วงปลายของสกายวอล์กนี้ก็จะเชื่อมไปเข้ากับสะพานลอยคนข้ามเดิมที่อยู่เหนือแยกรัชดาลาดพร้าว ซึ่งสะพานลอยตรงนั้นจะมีระดับความสูงต่างกันกับความสูงชั้นล่างของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ทำให้ทางเดินสกายวอล์กเขาต้องออกแบบเป็นทางลาดให้เชื่อมถึงกันได้แบบไม่ต้องมีขั้นบันไดครับ พอเดินมาถึงจุดนี้ก็จะเจอทางแยก ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปสู่สะพานลอยคนข้ามบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเลี้ยวไปทางขวาก็จะเป็นทางลงไปสู่ทางเชื่อมเข้าสถานีลาดพร้าวของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ และเช่นเดิมก็คือมีแค่บันไดเลื่อนขาขึ้น ส่วนขาลงก็ต้องเดินลงบันไดธรรมดาครับ คืออาจจะมีบางคนคิดว่าแค่เดินลงบันไดนิดเดียวเอง มันจะไปเหนื่อยอะไรมากมาย ยิ่งเดินก็ยิ่งได้ออกกำลังกาย อย่าสร้างนิสัยขี้เกียจให้เคยชินสิ หรือว่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย การเดินลงบันไดร้อยสองร้อยขั้นก็คงไม่ใช่ปัญหา แต่ก็ต้องเข้าใจว่ายังมีอีกหลายคนที่ร่างกายไม่ได้พร้อมเสมอไป เช่นผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม ถ้าจะบอกว่าให้คนเหล่านั้นไปใช้ลิฟต์ในการขึ้นลงแค่ทางเดียว ก็ดูจะเป็นการบังคับเหมือนกัน เพราะบางคนก็อาจจะต้องรีบทำเวลา แล้วก็ไม่อยากจะไปยืนรอคิวนานๆ เพราะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ย การเดินเชื่อมต่อที่มีประสิทธิภาพ คือควรจะมีความโฟลว์ความลื่นไหลต่อเนื่อง ไม่ต้องมีจุดที่หยุดยืนรออะไรนานมากมายเพราะยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนก็ยิ่งเกิดการสะสมของผู้มาใช้บริการ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ทางเดินเชื่อมต่อตรงนี้มีความสมบูรณ์ และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกกลุ่มมากที่สุด จุดแรกที่ต้องแก้ก็คือเรื่องบันไดเนี่ยแหละนะครับ พอผ่านบันไดทางลงมาแล้ว ตรงนี้ก็ต้องกลับมาขึ้นบันไดอีก สี่ ขั้น เพื่อเข้าสู่พื้นที่ของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สร้างยกระดับเอาไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วม แต่ว่านอกจากบันไดธรรมดาแล้ว ทางด้านซ้ายเมื่อกี้เขาก็มีทางลาดเอาไว้ให้ด้วยเหมือนกันครับ และพออ้อมผ่านพื้นที่ร้านค้ามา เราก็จะเจอกับทางเข้าออกที่ สี่ ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่อยู่ใต้ดินนะครับ นับจากจุดนี้ไปก็จะไม่มีอุปสรรคในการเดินลงแล้ว เพราะจากระดับพื้นดินผ่านชั้นร้านค้า ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารลงไปจนถึงชั้นชานชาลา จะมีบันไดเลื่อนทั้งขาขึ้นและขาลงไว้ให้บริการครับ พอเราลงมาที่ชั้นร้านค้าหรือว่าชั้น บี หนึ่ง เราก็จะเจอกับทางเข้าร้านกูเม่มาร์เก็ตทางด้านซ้ายมือ ซึ่งคนที่ลงลิฟต์จากอาคารจอดแล้วจรมาในตอนแรก ก็จะโผล่ออกมาเจอกันตรงนี้นี่เอง หรือใครที่ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน แล้วจะขึ้นลิฟต์ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็เดินเข้าไปในร้านนี้ได้เลยนะครับ ข้อสรุปที่เราได้เห็นกันแล้วก็คือทั้งทางออกที่สามและทางออกที่สี่เนี่ยต่างก็สามารถใช้เป็นทางเดินเชื่อมต่อจากสถานียกระดับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปสู่สถานีใต้ดินของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้เหมือนกันทั้งคู่แต่จะมีความแตกต่างกันในหลายๆเรื่องตามตารางเปรียบเทียบที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยโดยในเรื่องของระยะทางทางออกที่สามจะเดินอ้อมไกลถึงประมาณสามร้อยเมตรในขณะที่ทางออกที่สี่เดินเพียงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเรื่องของบันไดทางออกที่สามจะต้องเดินผ่านบันไดธรรมดาถึงสี่จุดเป็นบันไดทางลงสามจุดและบันไดทางขึ้นเตี้ยๆอีกหนึ่งจุดในขณะที่ทางออกที่สี่ไม่ต้องเดินลงบันไดธรรมดาเลยแม้แต่จุดเดียว ในเรื่องของระยะเวลาทางออกที่สามจะใช้เวลาเดินรวมประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีแต่ทางออกที่สี่จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีหรือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นซึ่งดูมาจากหลายๆข้อเหมือนว่าทางออกที่สี่จะเหนือกว่าในทุกด้านแต่อุปสรรคใหญ่ของทางออกที่สี่ก็คือจะต้องยืนรอคิวเพื่อลงลิฟต์ยิ่งในช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีผู้มาใช้บริการหนาแน่นมากขึ้นเท่าไหร่คิวรอลิฟต์ก็จะยิ่งยาวขึ้นเท่านั้นซึ่งสุดท้ายแล้วจากทางเลือกสองทางในปัจจุบันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกใช้เส้นทางไหนในการเดินเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสายยังไงก็ลองพิจารณาเอาจากที่ผมได้พาไปเดินชมกันมาเลยนะครับ สำหรับมุมมองของ Bangkok on Site ต่อปัญหาการเดินเชื่อมต่อที่ยังไม่สมบูรณ์ทั้งสองเส้นทางนี้วิธีแก้ปัญหาที่ผมเองก็เห็นด้วยกับอีกหลายๆคนที่มาใช้บริการก็คือการติดตั้งบันไดเลื่อนขาลงเพิ่มตั้งแต่ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารของสายสีเหลืองมาจนถึงระดับพื้นดินเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้า ซึ่งถ้าพื้นที่ที่ขนานกับบันไดเดิมเหลือไม่พอแล้วเนี่ยก็อาจจะลองพิจารณาหาเส้นทางใหม่ที่ลัดได้ยิ่งกว่าเดิมสำหรับติดตั้งบันไดเลื่อนขาลงโดยเฉพาะอย่างเช่นตรงที่อยู่ติดกับอาคารจอดแล้วจรช่วงปลายสะพานที่เชื่อมจากสถานีสายสีเหลืองเข้าไปบรรจบกับอาคารหรือถ้าไม่ได้ก็หาตรงจุดอื่นที่มีความเป็นไปได้ในทางวิศวกรรมฟังดูก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ดูมีราคากันอยู่สักหน่อยแต่อย่างน้อยก็เป็นการลงทุนเพื่อประโยชน์ในเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็ความคล่องตัวในการใช้งานของประชาชนกันได้อีกยาวๆเพราะเอาจริงๆอย่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินในส่วนของสถานีใต้ดินเนี่ยเขาก็ยังมีบันไดเลื่อนทั้งขึ้นและลงไว้ให้ทุกชั้นทุกสถานีได้เลยดังนั้นถ้าจะเพิ่มในส่วนนี้เข้าไปอีกสักหน่อยก็คงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แหละนะครับ นอกจากประเด็นเรื่องเส้นทางการเดินแล้วจริงๆการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีอื่นๆทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีเขียวก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หลายคนคาดหวังโดยเฉพาะเรื่องตั๋วโดยสารที่ยังไม่เป็นระบบตั๋วร่วมเรื่องการที่ยังต้องมีการเก็บค่าแรกเข้าใหม่เวลาเปลี่ยนสายรวมทั้งเรื่องบัตร อี เอ็ม วี ที่มีการยกเว้นค่าแรกเข้าแต่ก็ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่มีเสียงสะท้อนจากประชาชนรวมทั้งคุณผู้ชมรายการของเราก็คอมเมนต์กันเข้ามาถามอยู่เรื่อยๆก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทาง Bangkok on Site จะพยายามรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบันที่สุดในประเด็นต่างๆเหล่านี้มาทยอยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับชมจบแล้วหากว่าใครที่มีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับการใช้บริการรถไฟฟ้าสายต่างๆรวมทั้งรายการของเราก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็ช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Lite ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ